อยู่กับหัวใจ สิ้นหวังและเลือนลาง
ขอต้อนรับแฟนคลับเข้าสู่นะครับ ยุคดารานักร้องแสดงมายากลในยุค 90 นะครับย้อนยุคทีวีนะครับ ยุค 90 มาเล่ากันให้ฟังสนุกขำขันนะครับ แฟนคลับบางท่านอาจจะเกิดไม่ทันนะครับอาจจะไม่เคยเห็นวันนี้ได้เห็นครับ สวัสดีครับแฟนคลับของฟิลิปวันนี้จะพาไปพบกับดาราสาวสวยนะครับคุณแอนทองประสมนะครับ จำได้นะครับว่าเทปที่แล้วผมพูดถึง คุณก้องสารัตน์ที่เสกดอกไม้นะครับ เป็นรายการนั้นแหละครับนะฮะคุณแอนนะครับ ก็มาโชว์มายากลนะครับนี่คือภาพของคุณแอนนะครับ แสดงมายากลนี่นะฮะนี่ โอมเพียงนะครับว้าวนะครับ ใส่หมวกนักมายากลฟิลิปเป็นผู้ช่วยนะครับงานนี้ผมเป็นแสดงเป็นผู้ช่วยคุณแอนทองประสมนะครับ เป็นรายการทอล์กโชว์นะครับก็จำชื่อไม่ได้แล้วนะครับ วันนั้นก็มีผู้ช่วยพิเศษนะครับไปช่วยสอนด้วยนะครับโอ้โหไม่ธรรมดาครับนั่นคือคุณลิซ่านี่นะ ทำอย่างนี้นะแอนนะนี่เนื้อทำแบบซ่านะเสกเพียงแล้วก็ดึงมันขึ้นมาโอ้ยเข้าใจค่าแอนเข้าใจค่านะครับแหมนะ คุณลิซ่าก็ช่วยเบาภาระไป ได้เยอะสำหรับวันนั้นนะครับ
อยู่กับหัวใจ สิ้นหวังและเลือนลาง
สำหรับคุณแอนทองประสมนะครับ จริงๆแล้วผมเจอคุณแอนในรายการ แอนนัทด้วยนะครับในรายการนั้นเดี๋ยวจะนำมาให้ดูที่หลังนะครับก็สอนคุณแอน นัทแสดงมายากลสอนทั้งคุณแอนและคุณนัทด้วยนะครับแสดงมายากลแล้วก็ลีลาศกันด้วยนะครับวันนั้นนะครับ
Antos DJ.
ครับและนี่ก็คือช่วงเหตุการณ์ความประทับใจที่ฟิลิปได้พบกับคุณแอนทองประสมนะครับดาราสาวสวยนะครับดังดังมากนะครับทั้งดังทั้งสวยนะครับคุณแอนทองประสมนะครับและอย่าลืมสมหวังแน่นอนนะครับเมื่อเรียกนางฟ้ามายากลในงานเลี้ยงของท่านตอบทุกโจทย์งานเลี้ยงสนุกทุกงานสวยทุกคนโชว์แบบไม่ต้องดูกลดูแค่นางฟ้าคุ้ม วันนี้กลับลาไปก่อนครับกราบสวัสดีครับ
นางฟ้ามายากลนะคะ ก็มีโชว์สุดพิเศษมาเป็นโชว์สุดท้ายให้กับทุกท่านได้รับชมนะคะสอง ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะพวกเรานางฟ้า
Antos DJ.